อ่า แพลวดูข้อที่สองนะครับ in order to I N O R D E R T O in order to แปลว่าเพื่อจดลงไป I N O R D E R T O in order to แปลว่าเพื่อ I N O R D E R T O in order to แปลว่าเพื่อ make M A K E make ทำ M A K E make ทำ M A K E make ทำไอ้นก woodpecker ผีบ้าเนี่ยมันชอบทำอะไรจ๊ะ น้องแพลว hole คืออะไรลูก ชอบทำให้ tree trunk ลำต้นต้นไม้มี
ให้ต้นไม้ มีรู
รูอ่า hole รูจดลงไป hole รู hole รูมันชอบมากทำให้ tree trunk ลำต้นไม้มีรูนะจ๊ะ it first first แปลว่าอย่างแรก first แปลว่าอย่างแรก first แปลว่าอย่างแรก อย่างแรกเนี่ยไอ้ woodpecker มันจะ find แปลว่าหา find แปลว่าหา find แปลว่าหา ต่อไป rotten rotten R O T T E N rotten แปลว่าเน่า R O T T E N rotten แปลว่าเน่า R O T T E N rotten แปลว่าเน่านะครับ ทีนี้ rotten tree trunk หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวครูให้ดู อืม เนี่ย rotten tree trunk นะจ๊ะ เนี่ย rotten tree trunk เนี่ย rotten tree trunk นะ rotten tree trunk เนี่ย เป็นอะไรที่อย่างแรกเลยที่ woodpecker นก woodpecker จะหานะครับ and then หลังจากนั้น T H E N then แปลว่าหลังจากนั้น T H E N then หลังจากนั้น T H E N then หลังจากนั้น หลังจากนั้นไอ้นกบ้าเนี่ยมันก็จะ cling cling แปลว่าทำไมครับ เกาะติด C L I N G cling เกาะติด C L I N G cling เกาะติด C L I N G cling เกาะติด ต่อไปคำว่า bark B A R K bark คำว่า bark หมายถึงอะไรลูก
ไม่รู้ค่ะ
อ่ากอดอ่า bark มันแปลว่าเปลือกไม้ก็ได้ B A R K bark แปลว่าเปลือกไม้ B A R K bark แปลว่าเปลือกไม้ B A R K bark แปลว่าเปลือกไม้ นี่ลักษณะของ bark นะ เห็นป่ะ มันจะเกาะติด แล้วก็เจาะ ปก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 นะ เกาะติดที่ bark นะลูก แล้วก็เกาะ แล้วก็เจาะปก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 ไป มันถึงได้รับชื่อว่า woodpecking อาวุธ woodpecker นะ นกเจาะไม้นะครับ next N E X T next หลังจากนั้น N E X T next หลังจากนั้น N E X T next หลังจากนั้น Next หลังจากนั้น it hits H I T hit แปลว่าเจาะหรือตี H I T hit แปลว่าเจาะหรือตี H I T hit แปลว่าเจาะหรือตี มันก็จะเจาะเจาะไม้เนี่ยไม่ได้เจาะเบาๆ แต่เจาะอย่าง hard H A R D hard แปลว่าเจาะแบบรุนแรงนะครับ H A R D hard แปลว่ารุนแรงจดไปนิดหนึ่งโลก H A R D hard แปลว่ารุนแรง เจาะแบบรุนแรง against นะครับนะ against the wood นะครับ against ก็คือกระแทก หรือปะทะเข้าไปกับ wood W W O D wood ไม้ W W O D wood ไม้ W W O D wood ไม้กระแทกกับไม้แรงๆเลยนะครับนะ โอเค มันใช้อะไรกระแทก
ข้อมูลที่พบในอินเทอร์เน็ต
มันใช้อะไรกระแทก with
ใช้ปาก
its beak อ่าใช้จะงอยปากมันกระแทก มันไม่ได้กระแทกแค่หนึ่งหรือสองนาที แต่มันกระแทกเป็น hour H O U R hour แปลว่า ชั่วโมง H O U R hour แปลว่า ชั่วโมง H O U R hour แปลว่าชั่วโมง ใช้ปากกระแทกเป็นชั่วโมงเลยนะลูกนะ The woodpecker The woodpecker เนี่ย then find นะครับนะ find มันหาอะไรลูกมันหา woodlice เดี๋ยวครูให้ดูหน้าตาของ woodlice หน้าตาเป็นยังไง woodlice นะ เป็นอาหารอันโปรดปรานนะครับของ woodpecker อ่าลองดูซิหน้าตาน่ารักไหม woodlice
ไม่น่ารักค่ะ
เอ่ออ้วกจะแตกใช่ไหมกินให้ถ้าเกิดถ้าเกิดครูเอาเคยเคยเห็นคนคนกินแมลงทอดไหม
เคยเห็นค่ะ
เออแล้วถ้าเกิดครูเอา woodlice มาเนี่ย มาทอดให้หนูกินหนูจะกินไหมคะ
ไม่กินค่ะ
เอออ้วกจะแตกนะ แต่อะไรชอบกิน
วูดแพคเกอร์
Woodpecker ชอบกินนะลูกนะ All other insect เราลองดู insect ซิ insect มีอะไรบ้าง Woodpecker เนี่ยชอบนะ insect อืมเอามาสักรูปหนึ่ง นี่ เจอ insect เจอพวกนี้นี่ woodpecker เจาะจับหนัก จัดหนักเลยชอบ อร่อยนะครับนะ woodpecker บอกว่าอร่อย These insect insect แปลว่าแมลง insect แปลว่าแมลง insect แปลว่าแมลง These insect แมลงเหล่านี้ are its food เป็นอาหารของ woodpecker ใช่ไหมครับ The woodpecker also dig D I G dig แปลว่าขุดหรือเจาะ ทันไหมลูก D I G dig แปลว่าขุดหรือเจาะ D I G dig แปลว่าขุดหรือเจาะนะ มันชอบขุดหรือเจาะ hole ก็คือรู ชอบขุดหรือเจาะรู in tree trunk tree trunk ก็คือลำต้นไม้อ่ะเดี๋ยวครูให้ดูหน้าตาของ tree trunk นิดนึง อ่า นี่คือลำต้น tree trunk ก็คือลำต้น ลำต้นสวยๆ เจอ woodpecker ขุดเจาะหมด มันขุดไปเพื่อทำไม to make a nest N E S T nest แปลว่ารังนก N E S T nest แปลว่ารังนก N E S T nest แปลว่ารังนก รังนกคือรังของไรโลกรังของ woodpecker นั่นเองรังของนก woodpecker นะ